สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนบนเนื้อที่โฉนดหกไร่ ในพื้นที่ตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่หกไร่ ที่ดินของเราอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนทองตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ จะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะสามสิบแปดเมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงประมาณสามร้อยเมตร ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ แปลงที่ดินสามารถทำได้ทั้งสวนและนา ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตร บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ น้ำบาดาลจะเป็นน้ำจืด น้ำไม่แห้งมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ บริเวณนี้สามารถขุดสระเก็บน้ำไว้ใช้ได้ ในส่วนของดินดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายเหมาะสำหรับทำการเกษตร ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้ครับ จะเห็นว่าที่ดินแปลงติดกันจะมีชาวบ้านมาสร้างเป็นบ้านสวน ทำไร่นาสวนผสมและปลูกผัก ซึ่งอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราโดยมีการเจาะน้ำบาดาลและใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำบาดาลมาพักไว้ในสระ หลังจากนั้นจึงสูบน้ำจากสระน้ำขึ้นมาใช้รดน้ำต้นไม้และทำการเกษตร ที่ดินแปลงของเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นในส่วนของสระน้ำของแปลงข้างเคียงนะครับ จะเห็นว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริงๆครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเมตร จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านโนนทอง อนามัยโนนทองและโรงเรียนบ้านโนนทองมาประมาณสองกิโลเมตร ที่ดินของเราอยู่ห่างจากอบต.เมืองพลับพลาประมาณสามกิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคลาบริเวณแยกโรงเรียนทับสวายมาประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอห้วยแถลงตลาดสดห้วยแถลงโรงพยาบาลห้วยแถลงประมาณสิบสองกิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับมาสร้างเป็นบ้านสวน ทำไร่นาสวนผสมปลูกป่าหรือจะทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้นคุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแปลงที่ดินนะครับ ด้านนี้จะเป็น สวนผักของแปลงข้างเคียงนะครับ จะปลูกเป็นหอมแบ่งนะครับ บริเวณนี้ ทางชาวบ้านนะครับเขาจะเจาะเป็นน้ำบาดาลนะครับขึ้นมาใช้ รดน้ำทำการเกษตรนะครับด้านนี้จะไปยังตัวหมู่บ้านได้นะครับ แปลงของเรานะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นแปลงนี้นะครับที่มีการไถใหม่ๆนะครับไปจนถึงแนวต้นยูคาลิปตัส หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ สามสิบแปดเมตรนะครับที่ดินหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ แปลงที่ดินจะเป็นที่สวนนะครับ ตรงเข้าไปข้างในนะครับประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างสามสิบแปดเมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ระยะคร่าวๆนะครับ เป็นที่ดิน ผืนเดียวเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดหกไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ด้านท้ายก็จะเป็น กระท่อมนะครับสำหรับทำสวนของชาวบ้านนะครับ แปลงนี้จะอยู่ระหว่างบ้าน โนนทองนะครับกับบ้าน ตาดอนนะครับ ด้านนี้จะเป็นบ้านตาดอนนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโนนทองนะครับ มาประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านตัวชุมชน ของบ้านโนนทองนะครับ มาประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากบริเวณถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองหก ถนนเพชรมธุคา เข้ามาประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ บริเวณโรงเรียนทับสวายนะครับ ห่างจากตัว ที่ว่าการอำเภอห้วยแถลงนะครับ มาประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ คือแปลงที่ดินของเรา ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ยาวตามแนวคันนานะครับ แนวต้นยูคาลิปตัสนะครับ ตรงเข้าไปนะครับ ประมาณ สามร้อย เมตร อยู่ต่ำกว่าถนนนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ถนนก็จะเป็นถนนดินนะครับ ถนนกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ เป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ ห่างจากถนนคอนกรีตมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ด้านนี้จะไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามา ขอพิกัดนะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการขายด่วนนะครับ มาสร้างเป็นบ้านสวนนะครับ มาปลูกผักทำเป็น ไร่ทำสวนผลไม้ได้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ